เกิดว่าเขาไปหลงสมมุติว่าหลงแล้วลงไปแล้วเขาสิ
บ่แม่น มันเฮ็ดบ่ได้ตอนนั้น
บ่หมายถึงว่าเขาจิตเขาสิฮู้ว่าเฮ้ยกูเป็นแบบนี้นะเฮ้ยกูมาหลงอยู่จิต
ตอนนั้นตัวบ่ได้คิดพ้อเลย
อ่า
ทุกข์มากเอาแต่แค่ชาติเดียวตัวจำได้ว่าตัวเห็นอย่างว่าในนั้น
บ่ได้ครับ
เนี่ย
มันสิคือกันจังซี่บ่
แม่
อ๋อ
ยาวนานมากเอาพัดลมมาเลย
ถึงสิเฮาสิไปเป็นเทวดาเฮาบ่ฮู้ว่าเฮ้ยกู
โอ้ข้าน้อยหนึ่งแต่ว่ามันก็ยาวนานมาก
อ๋อ
มันสิสะสมอยู่นี่มันสิเป็นสัตว์เพิ่นเอิ้นอาเพิ่นเอิ้นอาสวะหรือสันดานบ้านเราเอิ้นสันดานฝังไว้หลายล้านกิกะไบต์มาก
อืม
บัดนี้ที่มันออกมาเนี่ย นั่นนี่พุดขึ้นมาเนี่ยมีแต่อาสวะอนุสัยทั้งนั้นแล้วมันต้องก็คิดปรุงต่อ
อืม
ต่างก็อีก
ต่างไป
แล้วระบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสัญญา
ครับ
ความจำพุดขึ้นมาเป็นจังซั่นอันนั้นไปปรุงต่อ
ครับ
มันก็บ่ตกถ้ามันปรุงขึ้นมาแต่เฮาถ้ามันคิดขึ้นมาปุ๊บพุดขึ้นมาปุ๊บคันเฮาอยู่ซื่อๆนี่มันก็สิดับลงนั่นล่ะมันบ่มีภพมันบ่เกิดมันจะเกิดเกิดเกิดพุดเกิดดับมันสั้นลงพอเฮาไปปรุงต่อสัญญาออกมา
อ๋อ
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นดีเป็นชั่วเป็นผิดเป็นถูกเอาแล้ว
อ๋อครับครับ
อ้าวเนี่ย
มันอยู่แล้วเขาปรุงนี่
เนี่ยเฮาเนี่ยตัวลูก
ครับ
ตัวนี้ปรุงดีไปกับดี
อ่าอ่า
เขาก็ดีซะแล้ว
ครับ
บ่ทันตัวนี้ดับบักปรุงชั่วขึ้นมา
เสื้ออ่า
ไปนำบักชั่วบัดบ่เป็นตัวของเจ้าของเลย ถูกหลอกถูกจิตสังขารหลอกคือหลอกคือสังขารคือความคิดที่หลอก
เดี๋ยวตัวเฮาอีดีคือหยังซั่นค่ะ
ตัวเฮานี่ก็บ่มีบัดนี้บางเนี่ย
อืม
แต่บ่ฮู้ก็บ่แม่นเฮาอยู่
บ่บักห่านี่ก็ไปนำเขาเรื่อยบ่ฮู้จักหยังบ่เป็น
เดี๋ยวไปที่ไปชัวร์เขาเอง
แม่นบัดนี้ถ้าบ่มีดีมีชั่วเด้อบัดนี้คำว่าบ่มีดีมีชั่วคือดีก็บ่เอาแม่บ่ก็ดับลงบ่ก็ไปนำมัน
ครับ
ชั่วก็บ่ไปนำมันเอาไปเอามาอิสระจากของกลับมาเบิ่งอยู่กับบางนี้บัดผมมาอยู่กับบางนี้บางนี้ก็บ่แม่นเฮาบัดผู้เพิ่นนี่ก็ได้
แต่กว่าสิถิ่มดีถิ่มชั่วแล้วมาอยู่กับหูกว่าสิถิ่มหูอีกแม่นบ่คะ
แม่นดับฮอดหูเบิดลูกบ่แม่นลูกหมดเด้อบัดนี้เบิดลูก
<laughs>
บักห่านี่เก่งนะครับบ่ซ่าครับบักนี่บัด
อ่า
ฮู้หลายฮู้จักฮอดผู้อื่นบัดนี้บักเนี่ยย้อนมันฆ่าสองบักนี่ล่ะ คำบักราคาขึ้นนะไปนำบักราคาอยู่บ่เซาตัวมันไปนำความเก่าบัดนี้บักนี่หลายมีแต่อารมณ์รันจวนบัดไปเองถ้าพวกโทสะก็ไปแล้วพวกโทสะแล้วไปนำความเก่ามันเฮ็ดซ้ำๆพลังงานมันก็เลยหนาแน่นเพราะฉะนั้นนิสัย
บัดนี้อนุสัยแต่ละคนเลยบ่คือกัน
มันสะสมมามันเลยสะสมไว้อนุสัยจากนิสัยกลายเป็นอนุสัยเป็นอาสวะสันดานคือตัวนี่ล่ะ
ไผชินทางใดมันก็สิไปแต่ทางนั้นจังซี่บ่คะ
ความเคยชินนั่นแหละไปนำของเก่าเลยบัดนี้เขามาฝืนบัดบ่ไปนำมันฝืนจิตฝืนใจมันทุกข์เด้มาบวชฝืน ฝืนบักนี้ไว้
ครับ
ให้มีหลักฐานให้มีฐาน
ครับ
ผมไปทั้งสองบักเนี่ย
มาจับที่ตัวนี้ก่อน
แม่มันอยู่กับบักรู้เนี่ยรู้เฮ็ดให้มันสิมีกำลังบักรู้เนี่ยเพราะว่ากำลังสองบักนี้แฮง
ครับ
ครับ
มันเร็วมาก
ครับ
ก็เลยต้องฝึกตัวนี้มาเนี่ยบักสติเนี่ย
มีกำลังในหลายนะ
บักตัวรู้บักสติสัมปชัญญะ เอิ้นบักสติก็ได้เอิ้นบักจิตก็ได้ ถัดไปก็บักนี้ก็เป็นจิตตสังขาร
ครับ
เป็นตัวเฮาเกิดขึ้นแล้วเฮาดีเฮาผิดตัวถือบักผู้อื่นก็ผิดถือไปว่าไปแล้วบัดเนี่ยแต่ว่ามันมีผิดมีถูกมีดีมีชั่วน่ะมีบุญมีบาปตัว บักสตินี่ครับเป็นธาตุรู้ซื่อๆบัด มันเฮาบ่มีหดซื่อบัด ก็หัวควรเรื่องตัว หัวควรเจ้าของ
คือสิหน่อยแท้ค่ะ
กลับมาที่ตัวที่เป็นตัวรู้ตัวนี้มันก็สิเหลือที่แต่ตัวนี้
แม่น
บัดนี้พอรู้ว่าตัวนี้จริงๆก็บ่แม่นเฮา
เข้าไปก็คักนี่มันสิเป็นเองบัดนี้ เอาบางนี้มันกำลังมันสิสลัด
ใส่ก็ต้องจับตัวนี้มันปลุกตัวนี้ขึ้นมาหลวงตาตัว
แม่น คนจังว่าให้อยู่กับตัวรู้ผู้รู้นี่ล่ะผู้รู้รู้ซื่อๆบัดนี้ผู้รู้อีหลีบัด บ่ได้ฮู้หยังเลย รู้สึกตัวอยู่ซื่อๆ
นี่ที่คนไปติดอยู่หลายๆหลวงตาเดี๋ยวเป็นความว่างความว่างคือตัวนี้แหละมั้งครับ
ตัวนี้ครับ บ่แม่นว่างแบบนั้นเด้นั่นว่างจากอารมณ์ มันเข้าฌานคือจังคนนั้นหลับซื่อสิว่าคนติด
ครับ
เขามันติดกับตัวนี้เนี่ยมันไปหมดแหละ
ถ้ามันติดกับตัวนี้กายเฮามันสิเป็นนำแม่นบ่คะ
แม่น
มันสิผสมกัน
ตัวนี้สิมีพลังงานนี่บัด อยู่ในกายปวดหัวเนี่ยถือปวดเจ็บหลังเนี่ยสารพัดละมันสิปรับ มันสู้กันเนี่ยพลัยซุมนี่ออก คือจังประเทศไทยเนี่ยนะอยู่มายาวนาน
ครับ
อยู่มื้อนึงมื้อดีขึ้นดีมันสิไปไล่คนจีนออกจากประเทศ ประเทศกูได้เลยสินะ ร่างกายเนี่ยสิไล่กิเลสออกมันสิถือต่อต้านบ่ตัว
ถูกครับ
เขาอยู่มาดนล่ะ
<laughs>
เป็นนายกกับเขาหัว
ครับ
อ่ะต้นสิถือต่อต้านบ่อันเราเพิ่นเอิ้นเผชิญพญามาร สงครามครั้งสุดท้ายมันสิสำบายซะบ่
<laughs>
นะแต่ว่าต้องสู้พระจักอิสระนะพระจักทุกข์เห็นทุกข์
ถูกตอนสู่ทางสุดท้าย
แม่น
ครับ
ดีก็สิตัดข้อไปเลยร้อยภพชาติถึงตัดปีเนี่ยคุกตอนเนี่ยถึงเผาตอนเนี่ยดีก็ไปถึงเผาเป็นบัก
ครับ
ชาติบ่ถ้วน
แม้ชาติบ่ถ้วนแต่ว่ามันก็บ่หลาบบ่จื้อเพราะมันบ่ฮู้ เพิ่นก็เลยซื่อๆอยู่เอาได้ก็ได้บ่เอาบ่ได้ก็อย่าเพิ่นก็สงสารอยู่เพิ่นก็เห็นเนี่ยนั่นเห็นนี่จังได้บอกมันบ่ได้วิเศษวิโสหยังเด้ไอ้ฤทธิ์เดชนี่ก็สำคัญกับเล่นกลนั่นล่ะมันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เทวทัตก็ไปเฮ็ดได้ มีฤทธิ์ก็ทุกข์ย้อนฤทธิ์นะ สร้างกรรมอีกอยากได้หยังก็ไปใช้ฤทธิ์ใช้จิตใจไปบังคับของเขามากก็ซ้ำพ้นผมอยากได้หยังเขาก็ลั่งเขาไปหาซะแล้วตอนเพิ่นมีฤทธิ์บัดเพิ่นเสื่อมซะได้บัดนี้
ครับ
เมิดสภาพกำลังเมิดเพราะว่าไปสร้างกรรมหลายพอสร้างกรรมหลายเสื่อมพอเสื่อมปุ๊บบัดนี้เป็นหยังล่ะเกิด
เจนอะไรหรอ
บ่จ้ะหนูบันทึกซื่อ
เอาบันทึกวิดีโอ
เดี๋ยวหนูสิไปตัดเอา
เอาบันทึกวิดีโอซื่อๆเนาะไอ้จะได้ใส่คำถามได้
จ้ะได้จ้ะ
มีประเด็นคำถามขึ้นมาหลายๆอย่างหลวงตาแม่กับมาเดียวสีบางคนกับคุยกันมาเดียวสีว่าผู้ที่เขาถือเป็นพระอรหันต์สามารถครองเรือนได้แล้วหลวงตา
ผมมีทางแต่พระอนาคามีอยู่ได้
นะครับมีอยู่ได้แต่กับผมก็ถือว่าอยู่แบบห่างๆจริงๆแล้วหลวงตากับ
เอาจังซี่
ครับ
อุปมาให้ฟังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านที่พระพุทธเจ้าว่า
ครับ
ถ้าตัวเป็นพระอนาคามีเนี่ย
ครับ
บ่แม่นละ ราคะได้ซื่อเด้อ
เนี่ย
พระอนาคามีเนี่ยบ่แม่นละราคะเด้
ครับ
ราคะนี่บ่ฮู้จักเลยในสันดาน มันบ่มีจะสิไปอยู่เฮ็ดหยัง
ครับ
ฮะ
อนาคามีหรือสกทาก็คือคณะบอก
อนาคา
อนาคา
เลยสกัด
สมมติว่าขันจะไปอยู่กับเมียเนี่ย
ครับ
เมียนี่มีเรื่องมีเรื่องยังเป็นปกติอยู่
ครับ
ไผล่ะสิตกนรก มันจะมีประโยชน์หยังกับเขามีแต่เขาสิสร้างกรรม
นี่แค่ขนาดนาคามีนะ
เนี่ยถ้าพระอรหันต์น่ะตัวสิ้นจากโลกไปแล้วมันสิมีพี่มีน้องมีกินเรือนสมองอันนั้นแห่งสิหนักแล้วบ่เนี่ย
ครับครับ
พระเจ้าต้องเอาสมมุติมาครอบไว้เพื่อป้องกันคนอื่นขันเครือเขาไปด่าตัวได้บ่นี่ตัวหัวตัวได้บ่ มันสิมีหม่องไว้บ่นรก
เพราะเขาว่าเข้าใจดอกเป็นว่าแล้วกัน
แม่น
ผู้ที่
เขาบ่ฮู้จักนี่เขาจะเอาสมมุติมาครอบ
ครับ
ครับ
คำว่าตายของคนนี่คือตายจากโลก ถ้าผู้เข้าไปสู่อรหัตผลเนี่ยตัวบ่มีดอกพี่น้อง
ครับ
แม้ตัวเจ้าของก็บ่มีมันจะไปคล้องเรื่องหาซะแจงหยังล่ะบัด กูเห็นเจ้าพระหลานกูบ่เห็นแล้วไปแต่งงานไหม มีเมียบักหลายคนอยู่หาแต่ภพแต่ชาติเขามาตัดภพตัดชาติกันไปให้ผู้ใดก็ช่วงลูกกูเมียกูเมียเก่าอยู่พวกมันยุ่งกันปันไก่เจไหมไม่ไง มันพระอรหันต์แนวไหนเนี่ย
อืม